เก่านี่
เขาอยู่นู่น
นี่เด็กบ่วงเลยมึงก็ป้อนลูกมึงนี่นะ
เออ นี่นะอ้วกกูก็มี
กินแม่น
กินรถเที่ยว
กินแล้วนะมึงกะ
ลงนั่ง
บ่ลงบ่เซ
โอ้มึงกะแทะอีแม่โอ้มันบอกแคบบ่ยันว่ามึงอะนะ
ลงกิน บ่บ่แค่รถนั่งลงกินรถนี่
บ่ลงบ่เซ
กินกินกิน
บ่แบบ
ฮะ
บ่ลงบ่เซบ่ผสม
มันนี่ฮะกูเบิ่งแม่กูก่อนว่าแม่กูเป็นจังได
เออ
กำลังเอาไม้เด้อพี่น้องนะแกงเอาไม้ชุ่มตอนเที่ยง
ต้องทำ ต้องทำเนาะ
มา
ให้ผสมลงบ่เซนะ
วัดยังไง
น้องยัง
อ่ะฮะ
จะกินน้ำอาบ่
เราแบ่งเมื่อไหร่อะแม่มึงไปไหน
เอาคือกินบ่เบิดกิน
เอา
อย่าไปเบียดคนเฒ่าพี่เอาออกมาพี่เฮา
บอก แม่มึงอยู่คุณบอก
เอาขางเขาเออแม่อีพ่อเข้ามาอืม
แม่มึงเพื่อนแม่คุยอันนี้เพื่อน
<laughs> พี่น้องมา
มาเด้อพี่น้องมากินแกงหน่อไม้น้ำกัน
ทำไมตอนเที่ยงเหรอ
กินหน่อไม้ตอนเพลเนี่ยจักมุงยังยามจักมุงยังยามเลยเนี่ยบ่แม่น
ชุมนุม เด้เฮ้ยเก่านี่
บ่ายโมง
บ่แม่นมันผ่าย
ตอนเที่ยงตอนเที่ยงจังได๋ใส่อะไร เบิ่งก่อน
โอ้ยโทรศัพท์กูก็ได้บ่จักโมง
เบิ่งบ่ได้จับอืม
บ่ายโมง
แบตเบิดแล้วโอ้สิบสองโมงดูดิมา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 พี่น้อง
กินตอนเที่ยงกันอย่างว่ามาเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ไปหูน่ะตามมาอยู่ไส
อยู่ในสายในสายตามมาโลดนะ
เออ
น้องบักสอง
แซ่บจะได้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดอยู่พริกล้อนี่สดจวดจวด
อืม
ลงโบเซบะบะ
ไปงมหอยนะไป
มาดิ
เอามาหอยจีฮะ
มาหอย
หัวใจเออแปะไป
เออจุมากินข้าวแล้วจุมาจะสิไป
มึงเอาได้มึงเอาไปเด้อกับผสมไปนะ
ไป จกกินได้ไหมเฮ้ย
ให้กูเอา
มาไปนะ
ลองมึงกูบ่เอาได้
เออ ไปกันไป
เออเอาเอาลองให้จะตื้อไปน้ำจะเอาตะบักนี่เนาะเอาตีนี่
มันยากเนาะอันน่ะ
มันมันบริหารเนาะ
เออคอยกินได้อลูกเด้อหมูปูกินน้ำเด้อคอยตัก
กินกินกิน
เอาแม่สดนะแม่พูดอยากกินแกงหน่อไม้ค่ะ
อืม
สวัสดีไหมไม่เท่า
เอาแล้ว เอาไม่กินคักๆมึงดู
ให้
อืม
ให้
นี่ตอนหน่อไม้อะ
ท่านผู้ชมกินน้ำ
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งน้ำ
อืมอืมตอนหน่อไม้นี่กินไหนเอากินสุดๆแบบว่าจะจมอยากขนาดนี้โอ้มือแซ่บเลยมึงเนอะ
อืม กินชุมนุม น้ำพริกล้อกันนี่ดีๆเขาใส่เลยนี่
อืมเราเราก็บได้ได้ดอก
บริเพชร
อืม
มันบริเพชรเลยเออนั่นแหละตอนหน่อไม้เชยเออตอนใหญ่ๆอ่ะ
เออเออตอนไม่ได้นะ
นี่
ตอนเหลืองมันมัด
มันพริกล้อ
นี่เอา
มึงมาพ่อทุกเมื่อเหรอ
อันชวนนี้ชวนนี้เลมากินแกงหน่อไม้ค่ะแต่ไอเลมาแกงให้กิน
ฮะไม่ใช่ปะลมหาย
มาบังเกิดกินข้าวบ่
อยากกินอยากกินซีมือเขาอ่ะ
บ่
นี่มันแคบนะมันนะ
มาเบิ่งเรื่องกินข้าว
อืม
กินบ่
แคบ
กินบ่
เอาใส่ตะโละแห้งคักแล้ว
เล็กว่ะ เล็กกว่าไข่ขึ้นมา
นี่ใช้ตลก
ตะโละเขาไม่ได้เอามาอย่างวะ แล้วกระดูกกระดูกงัว
ก็ได้ว่าตลกอื่น
ทีแรก ทีแรกว่าเสียมาใส่เอาของบวกนี่
อืม
แต่ไรโทรปากเอาป้อนคนไปดูดอกหมอน
เนี่ยอ่ะ
เนี่ยเอาเอาเอาข้าวให้นี่มันไปถาม
มันมาถามกู
อ่ะ
อืมมันไปถามเจ้า
สดกินด้วยแม่พวกมันห่อนอ่ะ
อืมเจอเออ
อยากกินหมูหอยนะครับไปหาหัด
แล้วมาไหนมาถาม
น่ะตาอะไรลูก
เอากับกี้
อืม
อืม
เอากับกี้เอาเขียวก็ก็เป็นที่เอา
อืม
ขี่รถไปนะชู
อืม
เดี๋ยวนะ
ขี่รถไปแล้วก็ไปจอด